ก็เนาะเหมือนเงาตามตัวกันน่ะทุกคน อันนี้คือ หลัง น้องอยู่บนเวที เอ่อ เหมือนแบบว่าตรง วี ไอ พี อะค่ะ ที่สำหรับศิลปินแล้วก็คนที่ซื้อบัตรราคาแพงขึ้นไปอยู่ด้วยกันเนาะ ก็มีพี่ เอฟ ซี ถ่ายให้ดู ดูก่อนความตัวติดกันจ้า นี่ตอนจะลงจากเวที ดึงแขนไปไปโอดิโอลงไปเลยค่ะ มีแบบรูปหลังตบหลังด้วย น่ารักเกิน มีใครให้มากกว่านี้ไหมล่ะ อืม ก็หลังเวทีก็กอดคอ คือเธอไปไหนฉันไปด้วย มีหยุ่มกันด้วยอะไรกันด้วยก็ว่ากันไป นี่ถ่ายกับสาวๆนะจ๊ะ ไปไปโอดิโอถ่ายกับสาวๆแดนเซอร์ของเบิ้ลปทุมราชเขารู้จักกันนะคะทุกคน อืม เขาแย่งกันอยู่ เจ้าของตัวจริงอุ้ย เพื่อนรักเดินผ่านมาเดินชนเลยจ้า ฉัน เดินชนเลยสิ นี่ไง ชนไปแล้วหนึ่งกลุ่ม เป็นไงล่ะ เออ เป็นไงล่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหม น่ารัก อันนี้หลังเวทีที่เขาถ่ายกันทุกคน ความน่ารักของน้องๆเนาะ เห็นเขาอยู่สาวๆตกใจละสิ ก็อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ เออ ถามว่าสะเทือนไหมพวกเราชิปคู่ไหม ไม่สะเทือนค่ะ feel แบบแข่งกันจีบสาว สุดท้ายมาไม่มีใครได้ใครอะ feel นั้นไม่มีใครได้อะ ห่วงกันเอง อุ๊ย ขอโทษทีเขาเพื่อนกันนะจ๊ะทุกคน
อุ้ยเก่งมากเลยครับทำมาเลยครับมา
ขอโทษนะขอโทษนะพอดีมีงานต่อโทษนะ
โอเค
ดักรอพี่เลยเนี่ย
โอ้มีงานต่อเหรอ
งานต่อไป
อ๋ออ๋อมีงานต่ออ๋ออ๋ออ๋อ
ของกูของกู ของกูของกู น้องได้ปลอมมากปลอมมากที่สุด เก็บไว้อยู่นะเนี่ย ยังไม่วางด้วย
อุ้ยใคร เออก็เลยโดนชน
ที่พี่เรียกมาใช่ไหมเนี่ย
แอร์คะ เออเรียกแอร์เร็วเรียกแอร์ก่อน
แอร์ครับ
เธอเรียกแอร์ก่อน แอร์มาเร็วแอร์แอร์แอร์
เอิญมากเนาะไปเอิญแล้วมันจะมาก
ทำไมนะทำไมนะเรียกแอร์เร็วแอร์คะ
ครับ
นุ่นท่านสสไปไปกำลังเมาส์มอยนั่นค่ะ ไม่ได้เดินไปหาแล้วนู่นเดินไปหากันแล้ว เดินไปหากันแล้ว นั่นไง เดินไปหากันแล้วครับผม เอาอยู่ เอาอย่าหยุมกันหยุมกันแล้ว ทุกคนเมื่อกี้หยุมกันเด้อ หยุมกันเด้อเมื่อกี้ หยุมกันหนึ่งเอา